การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนรวมและผลประโยชน์ส่วนตน การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนรวมและผลประโยชน์ส่วนตน เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาการทุจริตอย่างยั่งยืน ต้องเริ่มต้นจากการแก้ไขที่ตัวบุคคล โดยการปรับเปลี่ยนระบบความคิดของคนในสังคม ให้แยกแยะได้ว่า เรื่องใดเป็นผลประโยชน์ส่วนรวม เรื่องใดเป็นผลประโยชน์ส่วนตน และต้องแยกออกจากกันให้ได้อย่างเด็ดขาด สาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถแยกผลประโยชน์ส่วนรวมและผลประโยชน์ส่วนตนออกจากกันได้อย่างชัดเจน และมักจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ล้วนเกิดจากระบบการคิดที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การทุจริตนั่นเอง เพื่อแยกแยะว่าเรื่องใดเป็นประโยชน์ส่วนตนและเรื่องใดเป็นประโยชน์ส่วนรวม เรามาทำความรู้จักกันเลยว่า ระบบคิดฐาน 10 และระบบคิดฐาน 2 คืออะไร ระบบคิดฐาน 10 เป็นระบบการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่สามารถเลือกได้หลายทาง เกิดความคิดที่หลากหลาย ซับซ้อน คิดเยอะ ต้องใช้ดุลยพินิจเยอะ อาจจะทำให้นำประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมมาปะปนกันได้ ระบบคิดฐาน 2 เป็นระบบการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่สามารถเลือกได้เพียง2ทางเท่านั้น หมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้เพียง2ทาง เช่น ใช่ กับไม่ใช่ จริง กับเท็จ ทำได้ กับทำไม่ได้ ประโยชน์ส่วนรวม กับประโยชน์ส่วนตน เราลองมาดูตัวอย่างการคิดระบบฐาน 10 และการคิดระบบฐาน 2 ในสถานการณ์เดียวกัน สถานการณ์ที่ 1 พ่อพาเพลงไปทำธุระที่ตลาด วันนี้รถเยอะมาก การคิดแบบฐาน 10 จอดตรงนี้แหละ ใกล้ดี จอดซ้อนกัน เปิดไฟเอาไว้ ก็น่าจะไม่เป็นไร จอดตรงนี้แป๊บเดียว คันอื่นๆก็จอดกัน การคิดแบบฐาน 2 ตรงนี้ไม่มีที่จอดเลย ไปหาที่จอดที่อื่นที่ถูกกฎจราจร และไม่ทำคนอื่นเดือดร้อนดีกว่า สถานการณ์ที่ 2 เพลงเดินผ่านตู้ปันสุข เห็นของกินที่อยากกินหลายอย่าง การคิดแบบฐาน 10 เอาอีกดีไหมนะ แค่นี้ไม่อิ่มหรอก เดี๋ยวก็มีคนเอามาเติมใหม่ เอาไปเยอะๆดีกว่า การคิดแบบฐาน 2 เอาแค่นี้แหละพอแล้ว เอาไว้เผื่อคนอื่นบ้างดีกว่า สถานการณ์ที่ 3 เพลงได้รับมอบหมายให้รวบรวมงานเพื่อนๆไปส่งตามที่ครูกำหนด การคิดแบบฐาน 10 เพื่อนๆทำเสร็จหมดแล้ว แต่เรายังทำไม่เสร็จเลย ถ้ายังไม่เอาของเพื่อนๆไปส่ง ครูก็คงไม่ว่าอะไร การคิดแบบฐาน 2 เอาของเพื่อนๆไปส่ง แล้วค่อยกลับมาทำของเราต่อดีกว่า ปัญหาการทุจริตในสังคมไทย เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องร่วมกันแก้ไข ขอเชิญชวนทุกคนมาใช้ระบบการคิดฐาน 2 เริ่มต้นด้วยการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนรวมและผลประโยชน์ส่วนตนจากสิ่งเล็กๆรอบตัวนะคะ